เอาอีกแล้วครับ มีอาการครับ คันเบ็ด เอาแล้วครับแล้วครับ โอ้โห โอ้โห จัดการ วัดไปหนึ่งทีนะครับ เอาเป็ดกระป๋องซิ่งทำงานครับนานะ โอ้โห เอาแล้วครับ คันที่สองมีอาการครับ คันที่สองครับ คันที่สองครับ เอาแล้วครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ นี่ครับ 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 โอ้โห เอาแล้ว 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 ปลดกระดิ่งก่อน วัดหนึ่งที อ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับผมครับคำผานบ้านโคกครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาตกปลานะครับ หน้าดินนะครับ อยู่ที่คลอง 13 ครับตอนนี้ คลอง 13 ธัญบุรีครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับ มาดูกันครับว่า จะได้กี่แต้มครับวันนี้ โอเคครับ
เราก็ลงเบ็ดเลยครับนะ วันนี้สภาพหมายก็สวยนะครับ มีผักตบด้วยครับ บรรยากาศนะครับ หลังลงเบ็ดเสร็จครับ ครับ โอ้สบายมากเลยครับคนนั้น คลอง 13 ครับ ธัญบุรีครับ ปลาก็พอมีบ้างนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ทำงานแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ คันเบ็ดมีอาการครับ รีบวิ่งมาดูครับ มีตัวหรือเปล่าครับ นี่ครับ วัดไปหนึ่งทีครับ ดึงขึ้นมา โอ้โห แต้มแรกนะครับ นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ มีอาการครับ คันเบ็ด เอาแล้วครับ แล้วครับ โอ้โห โอ้โห จัดการ วัดไปหนึ่งทีนะครับ นี่ครับ กำลังกอสายเข้ามาครับ มาลุ้นกันครับนะว่าตัวใหญ่หรือเปล่าครับ แต้มนี้ ปึ๊บ อ้าว ปลาหลุด หาย หายไปไหน อ้าว งงเป็นไก่ตาแตกแล้ว เฮ้ย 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 วิ่งให้วุ่นเลย อ้าว อยู่ตรงไหน หา อุ้ย ตกตรงนี้เนี่ย เกือบลงน้ำแล้ว นะ เกือบแล้วครับ นี่ครับ ไซส์นี้ครับ กำลังลาบเลยครับ แดดเดียวครับ ไซส์นี้ อ้าว เป็ดกระป๋องซิ่งทำงานครับ นะ โอ้โห เอาแล้วครับ กำลังจะอัดคลิป เปิดคลิปอยู่พอดีนะครับเมื่อกี้ เบ็ดกระป๋องซิ่งทำงานก่อนครับ ก็ไม่รีรอไม่ถ่ายแล้วครับ เอาปลาก่อนครับ ขอสายมาครับ มาดูกันครับ จะมีตัวหรือเปล่าครับ หลุดครับ ไม่อยู่ครับ น่าเสียดายมากครับ คันที่สองมีการครับ คันที่สองครับ คันที่สองครับ เอาแล้วครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ นี่ครับ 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 โอ้โห เอาแล้ว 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 ไปแล้วครับ คันไหน คันไหน คันสอง คันสอง โอ้ หาไม่เจอเหรอ อ๋อ แม่นางหาไม่เจอ โอ้ เจอแล้ว ปลดกระดิ่งก่อน วัดหนึ่งที โอ้ โอ้โห ไม่กระฉับกระเฉงเลยครับ ผู้ช่วยครับวันนี้ ต่อสายมาครับ ตัวใหญ่หรือเปล่าครับ ปลาขึ้นไม่ได้ครับ ต้องลงไปครับ โอ้โห ไซส์เท่าเดิมครับ นี่ครับ ได้แต้มอยู่ครับ ว้าว เพิ่งเอาปลาไปเก็บมาครับ กระป๋องทำงานอีกแล้วครับ นี่ครับ กิ้งไปอย่างนี้เลยครับ โอ้ แม่นางหยิบมา คอสายครับ ใจเย็นมากครับ โอ้โห มาลุ้นกันครับ มีตัวหรือเปล่าครับ มาครับ กระป๋องล้มกระเด็นแรงมากครับเมื่อกี้ เป็นไงบ้างครับ สายพันธุ์กันครับ ยกขึ้นมา น่าจะไม่อยู่แล้วครับ ไม่ได้วัดครับ ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ ไม่อยู่ครับ สายพันธุ์กันก่อนครับ เอาอีกแล้วครับ คันแรกครับ มีอาการครับ ปลายสั่นครับ เอาแล้วครับ แม่นางครับ เดินมาครับ ปลดกระดิ่งออกก่อนครับ วัดไปหนึ่งที นี่ครับ ก็สายขึ้นมา ปลาต้องลงไปเอาครับ นี่ โยนขึ้นมา ไซส์เดิมครับ ไซส์ทอดกรอบครับ พอมีตัวครับ ไซส์ใหญ่ยังไม่ได้ครับวันนี้ เอาแล้วครับ กระป๋องซิ่งทำงานแล้วครับ วันนี้ นี่ครับ ล้มกิ้งลงไปข้างล่างเลยครับ แม่นางไปดูครับ โอ้โห ยังวุ่นอยู่ครับ หากระป๋องไม่เจอ นี่ครับ ชิลมากครับ ใจเย็นมากครับแม่นาง นี่ครับ คอสายช้าๆ ปลาก็คงอยู่อยู่มั้งครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห ผู้ช่วยครับวันนี้ นี่ครับ โอ้ อยู่ครับ น่าจะกินลึกครับ จังหวะนี้ครับ กิ้งไปแล้วครับกระป๋อง นี่ครับ ล้มเบาๆครับ กิ้งลงข้างล่างแล้วครับ รีบวิ่งกระโดดวิ่งตามเลยครับ <laughs> ครับ นี่ครับ ก่อสายมาครับ วัดไปหนึ่งที กระป๋องซิ่งก็วัดได้นะครับ <laughs> กลัวปลาไม่อยู่ครับ ก่อสายมาครับ นี่ครับ ยังอยู่ครับ ปลาน่าจะยังอยู่อยู่ครับ นี่ครับ ตัวเล็กครับ ตัวนี้ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มน้อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยกันไปครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ กระป๋องเดิมครับ เอาอีกแล้วครับ ตัวนี้กระป๋องไม่ล้มนะครับ แต่สายมีอาการครับ น่าจะตัวเล็กอีกมั้งครับ กินเบาครับ ดึงกระป๋องไม่ล้มครับ ตะกอมาดูครับ ว่าเป็นปลาอะไรครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับนี่ครับ ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรนะครับ ก็เย็นแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ ก็หมดแสงแล้วนะครับ ไฟทางก็เริ่มติดแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ มืดแล้วครับ ผมก็จะกลับแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดู กันครับว่าเราได้กี่แต้มครับวันนี้ โอเคครับ ตามมาครับ
ฝนมาแล้ว
ครับกระชังปลาของเรา ติดแล้ว นี่ครับ ได้นิดเดียวครับวันนี้ ปลาไม่ค่อยกินนะครับ จะได้ตัวใหญ่อยู่ครับ
ว้าว
โอเคครับทุกคน หากชอบผลงานของเราครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ช่องคำผานบ้านโคกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ